สวัสดีครับพี่น้อง สถานีคนอีสานมื้อนี้เฮากับพามาเที่ยว ทะเลครับ เป็นทะเลในจังหวัดปัตตานีครับ เป็นทะเลอ่าวไทยครับ บรรยากาศ รอบๆก็สวยงามครับ นกมีนกนางแอ่นครับเป็นฝูงเลยครับหากินปลา เราก็อยู่กลางทะเลครับตอนนี้ครับ คลื่นก็แรงพอสมควรครับ มีเรือหลายลำเลยครับ เรือว่า เบิ่งนกก็เห็นเหยื่อครับเห็นปลาหน่อยมันก็โฉบลงไปกินครับ เป็นนกนางแอ่น น่าสิมีแต่ตัวแม่ครับ แต่ว่ายังเป็นนางอยู่เลยครับ โอ้ครับโอ้ได้ขึ้นมาเต็มปากเลยครับ ปลา แล้วก็เป็น ที่เฮ็ดครับที่กั้น กันคลื่นครับ กันคลื่นแห้ง ซัดเข้าไปโดนตัวเมืองครับเพื่อการกัดเซาะครับ ของผิวดินนาดินครับ มันเลยต้องเฮ็ด ที่กันคลื่นไว้ครับ ยาวครับ จากสายตาก็ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรครับ ยาวเติบครับ นั่นก็จะเป็น ที่ชาวประมงครับชาวบ้านเฮ็ด เป็นคล้ายๆเฮอะบ้านเฮาครับ เฮอะปลาครับ เอาไว้เอาอวนมาล้อมครับบ้านเฮาก็แหล้อมแล้วก็ตึกครับ คล้ายๆกัน ในนี้ก็จะมีพวกปลาเก๋าปลากระพงครับอยู่ บ้านเฮากับปลาค่อปลาดุกครับ ปลาขาวนั่น ทะเลอ่าวไทยเฮาก็มีความอุดมสมบูรณ์ ในทางธรรมชาติครับ ทั้งปลาทั้งปะการังครับ นี่เฮากำลังสิกลับเข้าไปท่าเรือครับ โอ้นี่กาน้ำครับ กาน้ำครับบ่แม่นกาน้ำฮ้อนนะครับกาน้ำไม่รีครับเป็นนกกาน้ำครับ นกกาน้ำ โตเป็นสีดำครับคล้ายๆกา แต่หากิน พวกปลาครับดำน้ำกินคือเป็ดนี่ครับ ในการใช้ชีวิตคล้ายๆครับนกเป็ดน้ำครับ การหากินของเพิ่นก็ อยู่ไกลๆพวกก็มีเป็นกังหันปั่นไฟครับ เป็นโรงงาน แล้วก็แค่ เป็นท่า ซ่อมเรือครับ เป็นท่าเรือครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เรือหลายเลยครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ ใกล้จะมาถึงท่าเรือเราสิขึ้นแล้วครับ นี่ก็ แล้วก็เพิ่นก็กำลัง ลูกเรือกำลังเตรียมเรือครับเตรียมอวนเตรียมหยังครับเย็บอวนอันใดที่ขาดกันเย็บไว้ครับเตรียมที่จะออกเรือในครั้งต่อไปครับ สองลำนี่ก็มีการพายแม่จะนั่งเรือครับ นาสิใกล้ออกคือกันครับนาจะใกล้ออกไปหา ปลาในทะเลครับ เตรียมไว้แล้วครับ เตรียมเรือเรียบร้อยก็เตรียมออกครับ ตอนนี้น้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นให้ในเรือลอยออกมาครับ จากฝั่งก็จะมา ซอยบนดันเขาครับ ดันเรือเขาไปติดขอบแพครับ หัวเรือก็ดันเข้าไปครับ เออดันเรียบร้อยแล้วครับ ดันก็ไปซิดขอบแพเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็ มาถึงท่าเรือที่เราสิขึ้นแล้วครับ ครับมาถึงเรียบร้อยครับ เราก็สิขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอจากลากันเพียงเวลาเท่านี้ครับ นี่ก็ ฝากติดตามในคลิปต่อไปนำด้วยครับ สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้เราเรียกออก